วันนี้ MaeAom ก็พาน้องเอลิสนะคะมาเที่ยวห้างในเมืองค่ะ หลังจากที่พวกเราป่วยนะคะ ก็เก็บตัวในบ้าน ก็รู้สึกว่าอึดอัดเหลือเกิน ก็เลยออกมาปล่อยพลังกันก่อนไป แล้วก็ถ่ายรูปกันนิดนึงค่ะ นี่คือตัวอย่างกิจกรรมนะคะที่ทำวันนี้ค่ะ
วันนี้นะคะ MaeAom กับพี่อลิสนะคะ ก็พากันมาเที่ยวที่ห้างค่ะ ก็เช่ารถนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินเที่ยวนะคะ แต่ว่าอาจจะถ่ายได้ไม่หมดนะ เพราะว่าบางที่เขาก็ไม่ให้ถ่ายนะคะ
ก่อนออกเดินห้าง MaeAom ก็เช่ารถนะคะ รถเข็นตัวนี้ให้น้องเอลิสนะคะนั่งนะคะ เพราะว่าก็สะดวกดีค่ะ แล้วก็สามารถจะใส่ของได้ด้วยข้างหลัง ชั่วโมงละ ยี่สิบ โครนนะคะ MaeAom ก็จ่ายไป ยี่สิบ โครน เพราะว่าเดินทางประมาณ ชั่วโมงครึ่งเองค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็ให้กุญแจมาแบบนี้นะคะ
อลิส โอ้ เฮ้ เอโอเค เออ <laughs> คนเยอะมากเลยนะคะ วันนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันปีใหม่ เป็นวันปีเก่า โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่า เราจะได้อะไรกลับบ้านไปบ้างนะคะ
วันนี้นะคะส่วนใหญ่ทุกคนนะคะได้รับเงินเดือนนะคะ เป็นวันที่ สามสิบ ธันวาคม และพรุ่งนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมทุกคนก็จะอยู่บ้าน
อลิส
ฉลองเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ดังนั้นวันนี้นะคะ ห้างก็เลยค่อนข้างจะแออัดเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่าคนนะคะเบื่อการอยู่บ้านนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีที่ไปเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องมาที่ห้างนี่แหละค่ะ เพราะว่าอากาศข้างนอกนะคะ ค่อนข้างที่จะหนาวเย็นค่ะ กิจกรรมก็ค่อนข้างที่จะจำกัดนะคะ อยู่ในที่ร่ม ดังนั้นนะคะ จึงไม่แปลกใจเลยนะคะ ว่าทำไมคนนะคะ ถึงมากองกันอยู่ตรงนี้ค่ะ ทางห้างนะคะก็จัดซุ้มนะคะ ไว้อย่างสวยงามเลยนะคะ
Hej Luca.
ไว้ต้อนรับลูกค้านะคะ MaeAom ก็
Vil du sidde der igen?
อดไม่ได้นะคะ ที่จะถ่ายวิดีโอแล้วก็ถ่ายรูปน้องไอริสเก็บไว้
Nej.
นี่เป็นภาพหลังจากทานฮอทดอกเสร็จแล้วนะคะ ก็ มาเพิ่มพลังนิดนึง แล้วก็
อ้าว
บังเอิญมาเจอตัวนี้นะคะ เป็นตัวหยอด อ่า หยอดเหรียญนะคะ แล้วก็คีบตุ๊กตานะคะ MaeAom ก็ ให้น้องอลิสเป็นคนเล่นค่ะ สนุกสนานมากๆเลยฟังเสียงสิคะ
Ja, Alice. Nej, det kan vi ikke. Åh, det kan vi godt.
Nej. Her, og så det på knap. Vi kører der. Vi kører der. Okay, trykker på knap. Upp. เออ เออ så kører vi der. อ่ะ trykker på knap. เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้า เออ Så kører vi der. อ่ะ trykker på knap. เฮ้ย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 ไอเอลิส Kører vi her. อ้า Dygtig, Alice. Det har en. Yeah. Prøv lige at vise mor. Prøv lige at vise mor.
Jeg fik en gris.
เอ๊ะเก่งมากเลย
Oh no.
รัก MaeAom ไหมคะ
รักแม่อ้อม
รัก MaeAom
De flyver hester.
Yeah, ฮิปโป ฮิปโป ค่ะ ตอนแรกก็ว่าจะซื้อเสื้อผ้านะคะ แต่ว่าคนเยอะมาก แล้วก็น้องเอลิสเขาจะไม่ค่อยอยู่นิ่งๆเลยนะคะ ก็เลย
Hej Charlie.
ไม่มีสมาธิในการเลือกนะคะ ก็เลยซื้อของเล่นให้สองชนิดก็คือเป็นห่วงฮูลาฮูปแล้วก็มีร่มอีกคันหนึ่งนะคะ เป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ได้แค่นี้ค่ะ แล้วก็มีแบบซื้ออาหารแล้วก็ตุ๊กตาคีบก็หมดไม่เยอะนะคะ แล้วก็แลกกับความสนุกของลูกก็คือโอเคค่ะ แม่ก็พลอยสนุกไปด้วยค่ะ
หลังจากที่เราใช้เวลาในห้างแล้วก็เผชิญรถติดกว่าจะออกมาได้นะคะ MaeAom ก็มาซื้อ เค เอฟ ซี ที่เป็นแบบ Drive In ไปฝากคุณพ่อนะคะ เพราะว่าคุณพ่อดูแลลูกให้ค่ะ ชอบคลิปดีๆ น่ารักแล้วก็สร้างสรรค์แบบนี้ โปรดกดติดตามให้กำลังใจพวกเราค่ะ